ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แจ้งผลลาวพัฒนาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ กะ เนื่องจากว่าแอดเฮ็ดสูตรไว้หลายเนาะค่ะ มันมีสูตรที่ได้เอาลงเราก็บ่ได้เอาลงเนาะเนื่องจากว่าสูตรมันหลาย เนาะค่ะ สูตรมันหลาย ถ้าแอดจะให้เบิ่งสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรนี้พร้อมวิธีทำนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะ แอดขยับกล้องแป๊บหนึ่ง มันเป็นสูตรอ่า กล่องเนาะค่ะ เข่าสี่หกพี่น้องเห็นบ่ค่ะเฮ็ดไว้สามมือพี่น้องแคปเอาสูตรได้เลยเด้อค่ะ แอดเฮ็ดไว้สามมือ มันเข่าประกบคู่กันเข่าทั้งสามมือเลย มือนี้ก็เข่าที่สี่หก <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง อากาศเย็นบักคักเนื่องจากว่าแอดกับไข่หัวตะเศร้าคือจะไข่อีกอยู่ดอกค่ะ ปวดหัวยางแห้งเลยเนาะ สูตรนี้พี่น้องแคปเอาสูตรเด้อค่ะ แอดบ่ได้แพงดอกแคปเอาเลย มันเข่าขอให้มันเดินต่อเถอะ เนาะค่ะขอให้เดินต่อ มื้อนี้ก็เข้าอยู่ที่สี่หกแต่แอดบ่ได้เอาลงสูตรนี้เนาะค่ะเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ได้สองมือมือที่สามก็คือมื้อนี้เข้าสี่หกล่างเนาะ เป็นชุดล่างพร้อมนั่นพี่น้องเห็นบ่ ล่างแอดลงช่องอยู่บ่เขียนไว้ว่าสิลงช่องบ่ได้ลงนะ เนาะค่ะ ว่าสิลงช่องเตรียมไว้ เนาะค่ะเตรียมไว้ว่าอ่า ถ้าเข้าสิเอาลงเนาะค่ะ ปรากฏว่าเข้าอยู่ที่สี่หกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมัก คิดมักคำนวณกะแคปเอาสูตรได้เลยค่ะ บ่ได้ว่า <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอากาศเย็นบักคักเลยเนาะค่ะ แอดอยู่หน้าอันนี้เป็นสูตรลางเนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรลาง สูตรลางของเฮาเข่าหลายสูตรนะคะ สูตรนี้ก็เข่าอยู่ที่เลขหกเนาะค่ะงวดที่แล้วเข่าเลขสอง หลายสูตรที่แอดเฮ็ดไว้เนาะหลังไข่ เฮ็ดไว้ตั้งแต่มือพุ่นละค่ะพี่น้อง ก็เลยอ่ามือสองมือนี่ละเนาะค่ะแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เอาลงนะคะ สูตรนี้ก็เข่าอยู่ที่สี่กับหกเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักสูตรเนาะค่ะ สูตรเลขเด่นตัวเดียวนี่แคปเอาเลยนะคะ สูตรนี้ก็เข้าที่เลขสี่ สูตรนี้ก็เข้าทั้งศูนย์และเก้าเนาะค่ะ เข้าทั้งศูนย์และเก้า มีหลายสูตรที่เข้าแคปเอาเด้อพี่น้องเพื่อผู้ใดมักสูตรเนาะค่ะมัก อ่ะมักคิดมักคำนวณเนาะค่ะ มักคิดมักคำนวณ สูตรนี้ก็เข้าที่เลขหกล่างบ่ล่างค่ะพี่น้อง สูตรเลขล่าง อ่าสูตรนี้หลุดนะคะสำหรับเลขเจ็ดชนกันที่เลขเจ็ดสามสูตรนี้หลุดเลย นะคะ สูตรนี้ได้ศูนย์กับแปด อ่าพันบันสูตรล่างหลุดนะคะ หลุดสูตรได้หลุดเท่ากับพักไว้ สูตรได้เขาเท่ากับไปต่อเนาะค่ะ เพื่อว่าให้พี่ให้น้องได้โชคแอดคือเว้าคอยแท้ อ่าหลานหน่อยนอนอยู่ข้างๆนี่พี่น้องแต่ก็อยากเอาลงอ่า ผลมาแจ้งให้พี่น้องได้รับ รู้นำกันเนาะว่า สูตรใดเข้าแน่เนาะค่ะ แอดมาเห็นแล้วว่าแอดเขียนชื่อสลับกันระหว่างเซียนสารคามกับน้องต้าเนาะค่ะ เซียนสารคามกับน้องต้า ไปเบิ่งสูตรล่างก่อนเนาะค่ะ สูตรล่างลาวพัฒนา นี่ค่ะ ชนกันอยู่ที่เลข หก น่าจะออกหกสามเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สูตรตัวเดียวได้หกสูตรสองตัวได้ศูนย์กับแปดกับตัน สูตรที่สามได้หกกับสามชนกันอยู่ที่เลขหก อ่างวดก้อนนี่ชนกันเลขสองออกสองสอง งวดก้อนน่ะนี่ชนเก้ากับสองออกเก้าสองมือนี่ชนเลขหกมาหกสี่สี่หกลางเนาะ สี่หก ศูนย์เก้า อันนี้เป็นสูตรลางเข่าหกเนาะค่ะ เข้าเลขหก สูตรนี้ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนล่าง สูตรที่หนึ่งได้สี่กับหก สูตรที่สองได้สี่กับเจ็ดประกบคู่เข่าอยู่ที่สี่หกล่างเนาะ เด่นบนล่างไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ค่ะ สี่หกศูนย์เก้าสูตรนี้เนาะ สี่หกศูนย์เก้า ชนกันอยู่ที่เลขสี่มาสี่หก แต่ไม่ได้ปักหลักที่บนหรือล่างเนาะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ ลาวพัฒนานี่เป็นสูตรที่หลุดง่ายได้พี่น้องหลุดง่าย หลุดง่ายค่ะไปเบิ้งสูตรที่ เด่นล่าง สองเป็นสูตรชุดประกบกับสูตรนั่นเนาะ ที่แอดเฮ็ดเนาะค่ะมันชนกันอยู่ที่เลขหก จักสูตร แต่แอดประกบให้เบิ้งเนาะ เด่นล่างที่แอดเอาลงให้เบิ้งพี่น้องก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ ตอนที่แอดอัดคลิปเนาะค่ะ ชนเลขหกอยู่จากสูตรหนึ่ง สองสามสี่ ชนเลขหกอยู่สี่สูตร ปรากฏว่ามา สี่หก ล่างพร้อมแล้วค่ะ สี่หกล่าง เดี๋ยวแอดแต้มสีก่อนว่ามันมาที่สูตรใดแน่เนาะค่ะ มาที่สูตรใดแน่ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม สูตรที่สี่ ล่างเด้อค่ะ ล่าง เน็ตกะจากล้วนแล้วเด้ค่ะ อากาศจังสี่มันหนาวแห้งอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง สูตรที่สามมีเลขสี่ เข้าสี่หกล่าง แอดเฮ็ดสามงวด เข้าทั้งสามงวดพี่น้องบ่หลายบ่หลายงวดนะคะ แค่สามงวดที่ล่างเท่านั้น เนาะค่ะ สามงวดที่ล่างเท่านั้น ตามต่องวดหน้าพี่น้องคาเทียมันเดินต่อเนาะค่ะ คาเทียมันเดินต่อ ชนหกอยู่กี่สูตรหนึ่งสองสามสี่ อ่างวดที่ออก อ่าสองสองเนาะชนสองอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาลงเจ็ดสูตร ชนสองทุกสูตรออกสองสองเนาะ ค่ะ ไปเบิ้งที่ออกเก้าสองเด้อค่ะ ไปเบิ้งเห็นบ่ค่ะพี่น้อง ชนเก้าอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชนเก้าอยู่หกสูตร แอดเอาลงเจ็ดสูตร มีสองจากสูตร มีสองอยู่สองสูตรสามสูตร ออกเก้าสอง มือนี้ของเฮาชนอยู่ที่ เลขหกอยู่สี่สูตร ล่างอย่างเดียว ขึ้นบนถือว่าผิดหนึ่ง สองสามสี่ แอดเอาลงเจ็ดสูตร ชนหกอยู่สี่สูตร มาสี่หกประกบคู่ใดอยู่ในดีพร้อม ตามต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดคือเอาลงหลายแต่เอาตัวชนมาลงให้เบิง เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ มักกระจัดขัดกระพาน ทุกสูตรเขาได้รุดได้พี่น้องค่ะเอานี่คือชุดล่าง จะไปเบิ่งความสับสนระหว่างสื่อ ของอ่า ใบแนวทางน้องต้าเนาะค่ะน้องตากับเซียนสารคาม หลงกันเนาะค่ะหลงกัน อ่าเขียน เข้าที่สี่หกเด้อค่ะพี่น้องนี่ สี่หกอันนี้มาน้ำกันเลย ตามต่อสูตรนี้คือกันเนาะค่ะ สูตรนี้ก็ตามต่อ อันนี้เป็นเด่นบนล่างเนาะค่ะ ไปที่ ของ เนาะค่ะ สามหน่อย มัดรวมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ใบของแอดเนาะค่ะใบของแอดเดี๋ยวค่ะ มาอยู่ที่ตัวใด แอดว่าง สองสามสี่ นะคะผลออกที่ สี่หก ศูนย์เก้า ปรากฏว่า ของ เอฟ ซี หกเจ็ดเก้าของเพิ่นมาทั้งสอง ประกบคู่กันได้ที่สี่หกเนาะค่ะ แอดว่างสองกับสามหลุดไปเนาะค่ะ แต่ตัวเขาก็คือตัววิ่นกันเนาะค่ะ ตัววิ่นกัน นะคะ ของเซียนเพิ่นมาทั้งสองเลยพี่น้อง นะคะ เพิ่นมาทั้งสอง เอาใบแนวทางเอาขึ้นมาเบิดบ่นอบัดนี้ ของน้องต้าอยู่ไสเด้อบัดนี้ หอบงานขึ้นมาตารางพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เพื่อจะเอาผลมา แจงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หนาวหลายฝ่าวหลายเฮ็ดงานเหียอยู่หลังคักคักพี่น้อง เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามหน่อย อันนี้เป็นของ น้องต้านะคะเพราะว่ามันเป็นหกคู่ ของเซียนสารคามจะอีกใบหนึ่งของน้องต้าเขาอยู่ที่ เก้าศูนย์นะคะ สิเป็นของเซียนเฮียอยู่ลางคักคักพี่น้อง แอดขนงานขนขึ้นขนลงนะคะ ขนขึ้นขนลง เอาเอาเป็นอย่างเนาะค่ะ อันน่าจะเฮียอยู่ลางพุ่นละเพราะว่า ขนขึ้นขนลงจะล่นตอนใดเนาะ ก็บ่รู้คือกันพี่น้องฝ่าวหลายเนาะค่ะ ฝ่าวหลายเอา เห็นซ้ำนี่ค่ะ ของเซียนสารคามบ่แน่ใจว่า เพิ่นให้ที่ ตัวใดนะคะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อค่ะขออนุญาตปากคำ ของเซียนสารคามเดี๋ยวแอดเบิ่งในกลุ่มเอา ถ้าขึ้นมาแล้วลงไปบ่ได้พี่น้องแอดอยู่หน้า อันตรายเนาะค่ะอันตราย ก็เลยบ่ลงไปนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นเลย <laughs> ย่านพี่น้อง เนาะค่ะ อ๋อเซียนสารคาม เซียนสารคามเพิ่นให้ ห้ากับเจ็ดค่ะห้าสี่ห้าเก้า เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดก็คือของเซียนสารคามเนาะค่ะบ่เข้า เข้าแต่ของน้องตาเนาะค่ะ ของเซียนสารคามให้ที่เลขห้ากับเลขเจ็ด ไม่ผ่านนะคะ อ่าเข้าแต่ของน้องตาผู้เดียวเนาะค่ะ ของแอดก็คือเขาเป็นชุดอ่าเลขวินระหว่าง ของเซียน เอฟ ซี กับแอดวินประกบกันนะคะ วินประกบกัน เอา ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพอกัน อ่ามือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะสู่กันต่อ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ